กิจใหม่ชื่อกิจหยังอะคือว่ามีชื่อกิจเป็นว่ากิจ CC แล้วกันมีให้เลือกระหว่างดาบ100กับดาบ50เสียผมเลือกดาบ100นะครับ 10,000 ครับ ไม่ต้องแจ้งเตือน เชียกาเล็กซี่ ต่อกระดอก เฮ้ยได้บวก8ฮะ คือมันแจกเยอะขนาดนี้เลยเหรอบวก8อ่ะกดคลิกเดียวได้4ใบกูถามจริง คลิกที่2บวก8 5ใบแปลว่ากิจนี้แจกบวก8ไอ้การ์ด multi-class นี่โคตรเยอะเลยเพื่อนกูว่านะถ้าสมมติดวงดีเปิดได้พวกเอเดนอาร์ไซ ปีแคป EBS นี่ขายได้ดีเลยนะต่อ9ใบกูถามจริง บวก8 9ใบบวก8 8ใบปื๊ดว่ะโอเคครบเหลือ1,100ใช้ไป 9,000 ครับรอบนี้ 2.5 ล้านล้านน่าจะมีไม่รู้ว่ะน่าจะประมาณ 3.7 ล้านล้านนะกูเดา ฮะ กิจนี้ได้ล้านล้านเหรอ เมื่อกี้ 2.5 ทำไมกิจนี้ M น้อยจังวะไป101บวก5 22ใบ อะไรตีบวกโด CC บวก5เลวานอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ rate card บวก5หรอแรดฟอร์ดเคียซ่าเนี่ย2รอบพอครับเราจะไปบวก8เลยครับจะไปบวกดาว50ก่อน มา ผมขอคัดหน่อยแล้วกันดาว5เอ้ยบวก5กูก็จะคัดอ่ะมี99ตัวโอเค ดาว50บวก5เฮ้ย อังกฤษ เบคแฮม เชี่ย โอเค ทีมงานบอกว่ามึงชอบบ่นกันใช่ไหมไอสัตว์กูให้บวก8น้อยนี่มึงเอาไปเลยครับไม่ได้บ่นใช่ไหมว่าต้องเป็นการ์ดไหนทีมงานเลยบอกมึงเอาการ์ดปีแคปไปแล้วกันบวก8อ่ะ3 ถึง 8ไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวเว้ยเอโต้ผมก็มาจากการ์ดนี่แหละเสียแต่มันจะมาหรือเปล่าเอโต้ LN ก็ได้นะ CC ก็ได้แต่ของดีคือ CC เฮ้ย เฮ้ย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  ยังไม่ถึงใบท้ายเพราะว่าเรามีทีเด็ดบ่าย 30มันยังไม่ถึงเวลาเราดิ เวลาเรามัน14 15ดิ เวลา late อะหรือว่าเวลา late อะเอาไปใส่การ์ดหมื่นดิว่าเวลา late อะ107
ขอทายครับโคเซ่ออกซีซี
อ่ะได้ถ้าไม่ออกอะถ้าไม่ออกกูจะตามตัวมึงจนเจอกิสมัน ไป โอ้ย โอ้โหเหี้ยประจำหมู่บ้านเลย มาผมเปิดการนี้ก่อนแล้วกัน บ่าย 34น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วครับนี่อันนี้ไม่ต้องอเวนเจอร์15 14 13นับถอยหลังเพื่อน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ต่ำสุด119เฮ้ย CC โอ้โหเฮ้ยไม่ ST ก็ยังช้าหน่อยโอ้โห
Nope.
แต่ว่าถ้าแบบต่ำสุดอันนี้คือ119กูคงไม่มีทางได้119หรอก หน้าใสมาแต่ไกลเลยเพราะหนุ่มเกาหลีสัตว์มาร์กหน้าก่อนลงเตะ ดาบ100ครับเพื่อนมี99ตัวซึ่งใส่มาดาบ100 15 16 17ใกล้ถึงเวลาแล้วนะไม่ต้องคัด ใกล้เวลายัง ใกล้แล้วลืมคลิปโดได้ไง สู้ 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 เห็นกูเห็นโดแล้วหำแข็งกูผิดปะวะ ไป เฮ้ย
Nope.
ลืม เม็กซิโกกูนึกว่าซานเชสกูลืมไปเอ้ยจังหวะแรกอะคือซานเชสแต่ซานเชสมันไม่มีในปีนี้ไอ้เหี้ยเละกว่าเจมส์สลิกอีกกูยังไม่เปิดอีกใบหนึ่งเลยเฮ้ยให้โอกาสกูหน่อยเฮ้ย เอายูเว่มากด ยูเว่ช่วยพ่อด้วยโปรตุเกส ST ยูเว่เขาเคยอยู่ยูเว่ด้วยแค่นั้นแหละเมื่อวานมึงพังของนะบ้านกูอะจะกดตอนไหนกดเลย เฮ้ย มาโนตีนทีบมาโนตีนทีบมาโนตีนทีบ ไฟ เฮ้ย คาฟู อุ้ย ใครบอกกูเละกว่าเจมส์สลิกพูดมาไอสัตว์ ใครบอกกูเละกว่าเจมส์สลิกครับน้อง ใครบอกกูเละกว่าเจมส์สลิกครับไอเชี่ยไหน เฮ้ยเคพลังขั้นต่ำของดาบ50แล้วยังไงอะครับก็เกือบก็กู้หน้าได้อยู่ว่ะมาเพื่อนน้องแกเอาสุดเลยเอาแบบลุ้นยากหมดเลยครับ103 3 ถึง 8อุ้ย
เอาง่ายๆเลยธรรมะคืออะไรตอบมา
Nope. ทำมาอีกแล้ว
เอาหน่อยเว้ยเพื่อน103เพื่อน LN ก็ดี CC ก็ได้ ใครเอ่ย โอ้3 ถึง 8แม่งลุ้นยากไอ้เหี้ย เลบานอน มา มันมีแค่นี้ครับมันติดลิขสิทธิ์ ไป ไฟมาแล้ว ไม่เห็นมึงไม่เห็นเหี้ยอะไรหรอกแค่นั้นแหละพิมพ์ว่าโปรตุเกสไม่ทันแล้วเพื่อน กดไปแล้ว กูขอลุ้นหน่อยกูขอลุ้นหน่อย เอาละมึงรองเท้าดำละมึง รองเท้าดำละมึงตัวถ้าไม่ใช่รองเท้าสีสีคือโอเคละรองเท้าดำคือกำลังมาอองลีลียองชวาเมนี เฮ้ยกายภาพ123ไม่ใช่ประตูอาจจะเป็นกองหน้าตัวโหดหรือกองหลังก็ได้กายภาพ123อ่ะส่งบอล106พี่โดส่งบอลกากนะ เฮ้ยประกบตัว124กองหลังประกบตัว124ประกบตัว124ใครวะเฮียมาลดินี่อ่ะผมไม่อยากดู stat ยังไงก็8
สวัสดี chatmong
อ่ะ
ยังไงก็แปดยังไงก็แปด
ลูซิโอ ไอ้เหี้ย ยังไงก็เป็ดหน้าได้อยู่เชี่ยอะไรมันต้องเป็ดแมวยังขำโอ้ยยูเว่ต้องมาช่วยใบท้ายแล้วครับเพื่อน ไอ้เชี่ยถ้าแปดคือรวยเลย ไม่รู้จะพูดอะไรกูว่า ละกันไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไรก็ มึงว่ากดตีนมา
พวกเรากบฏขาจรเตรียมตัวกดไลค์อีกรอบออก แล้วหันมากดธง report แทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวมพลังขาจรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขาจรรวมใจสู้
มงขอโทษอย่าทำมงได้ไหมมงขอเปิดการนี้ร่ำรวยมงไม่อยากให้แช่งไงไม่ใช่ไอดีมงไงเพื่อนให้เขารวยเถอะ สมรสช่วยพ่อด้วยทุกคนครับ member ฝากกดอีโมจิแมวยูเว่ให้หน่อยใครไม่มีกดเลข7ให้หน่อยอีโมจิแมวยูเว่ขอบคุณครับสำหรับเลข7และแมวยูเว่ ไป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 โปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุสเปนไม่เอาไม่เอาเสีย
ทุกคนครับเราก็จะทำการจุดแล้วก็ยิงไปเลยนะฮะตุ้ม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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวล็อกเหรอร่ำรวยมาเยอะกันแล้วพี่และคือมี TS แล้วด้วยนะ ไอ้เหี้ยตัวล็อกเหรอวะโอ้โหสเปนปีส้นตีน
Pro Mbappé de cabeça, ele toca no meio, Thuram devolveu o Mbappé! Que isso?